เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอาไหน
แกะให้
เอา
ริมคลองที่เดิม
นี่แคบหมู
บรรยากาศเปรี้ยวเลยวันนี้ โอ้โหน้ำไหลแรงดีเว้ย คลองคลองนะครับ
นี่มีเฉาก๊วยแตงโม เอาค่ะ เอาไป
ก็มีขนมขนมกันเต็มไปหมดเลยนะ
ว้าว
เมื่อกี้แม่บอกว่า
ดูมีมะนาว
ใครแจกมะนาววะ
ร้านส้มตำ
เอาไหมคะ
โอ้ยพอเลยเนี่ยวันนี้จัดส้มตำได้เลยเนี่ย
วันนี้มี มีมีมะละกอมีมะนาวมีขนมจีน
จัดเมนูส้มตำได้เลยนะเนี่ย
เออ
ช็อกโกแลต
ของขนมเต็มเลย
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
วันนี้ จอมอร่อยไหม จ้าบเลยเหรอ
มันมีช้อน
อุ้ย อร่อยไหมคะอร่อยไหมคะ อร่อยค่ะพูดดิ
เฮ
แหม้ พูดดีจังเลย
อะไรแถวนี้อะไรแถวนี้
อะไรนะ <laughs> เออเอาเอา โอ้อะไรวะน่ะ มหากรรมขนม เต็มเลย
มหกรรมขนมโรงทาน
ไปเลี้ยงโรงทานแล้วก็ขนขนมกลับมานะฮะ ขนมข้างๆร้านที่เรา
เอาไปเลยแต่มันไม่มีหลอดนะ
โอเค บรรยากาศดีด้วยเลยริมคลองเราเนี่ย วันนี้คิดว่าจะยกปลาแล้วได้ปลาไหม
แกกินแล้วนะ
คิดว่าจะได้ปลาไหม
กินเลยกินเลย
ได้
นะจอมได้ปลาไหม
ไม่ได้
เฮ้ยเลยเออ พี่คิดว่าจะได้ปลาไหมลูก
พูดไม่ได้ให้กิน
ฮะ
จอมพูดไม่ได้ให้กินเลย